อยู่ในฉากก็หลับได้ ใช่ป่ะโด
ใครปลุกบอกนะ <laughs> เอ้ยถ้าถ้าใครถ้าใครมาปลุกเดี๋ยวบอกนะ
Okay.
อยู่ในฉากก็หลับได้ ใช่ป่ะโด
เล่นด้วยกันแล้วก็เหมือนแบบเขาหลับเรายืนมองอยู่ใช่ไหมแล้วเขาหลับแบบหลับแล้วก็ปากกระตุกนิ้วไปอย่างเงี้ยไอ้เราก็กั้นขำไม่ได้
เขาคัดเสร็จขำมันทั้งกองเลยขำแบบดังมากหนูก็ขำอะไรกันนะ เขาให้หนูหลับจริงๆไงคะเราก็แค่หลับจริงเพราะฉะนั้นหนูเป็นคนที่อินกับบทบาทมาก
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน